คืนนี้เจ้าต้องค้างที่นี่หนึ่งคืนนะจ๊ะ คันนี้ครับ All New D-Max ของพี่เมธนะครับ พี่เมธเคยเอามาพ่นกันสนิมกับเราไปแล้ว วันนี้เอาเข้ามาเช็คงานตอนรอบครบหนึ่งเดือนก็เรียบร้อยดี วันนี้พี่เมธเลยจัดให้เราจัดการเรื่องของการเคลือบแก้วให้เลยนะครับ ก็ล้างรถเป็นที่เรียบร้อยก็มาเคลียร์เรื่องของคราบยางมะตอย เรื่องคราบยางมะตอยเนี่ยเวลาเราวิ่งตามถนนนะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่า เขาก็ทำถนนทำทางกันเป็นประจำอ่ะ แล้วมันก็ชอบดีดกระเด็นมาติดรถเราจังเลย ฉะนั้นที่ร้านเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการขัดสีปรับสภาพผิวเนี่ยต้องเคลียร์ยางมะตอยออกก่อน คุณรู้ไหมถ้าไม่เคลียร์ยางมะตอยออกนะครับ การที่มันเป็นก้อนแข็งๆเนี่ยเวลาเราเอาเครื่องขัดสีกับฟองน้ำขัดสีเนี่ยลงน้ำยาไปปั่นยิ่งปั่นใบยิ่งดำและเศษยางมะตอยเนี่ยมันเป็นเศษคมๆเนาะแต่มันเป็นเม็ดเล็ก ๆ มันก็มาติดฟองน้ำเราแล้วเดี๋ยวเรามันก็ไปขัดรถของลูกค้าแล้วรถลูกค้าก็ลายอีก ฉะนั้นก็ต้องเคลียร์ยางมะตอยให้เกลี้ยงครับพอเกลี้ยงเสร็จแล้วมาตรวจผิวอีกทีนึงบล็อกเทปก็ปรากฏว่าเห็นแล้วผิวเป็นคราบค่อนข้างเยอะนะครับ เดิมทีมันก็ขาวอยู่แหละ มองไกลๆมันก็สวยนะครับ แต่ถ้าเราเจาะมาลึกๆเนี่ยมันจะเป็นคราบนี้ เราเรียกว่าคราบขี้ไคลซึ่งรถสีขาวเป็นบ่อยมาก เจอกันแทบทุกคันที่เป็นคราบขี้ไคลนะครับ เรื่องของการขจัดคราบขี้ไคลแล้วก็ปรับผิวให้มันกระจ่างใสดึงเม็ดสีออกมาให้มันสวยๆเนี่ยก็ทำได้ด้วยการขัดสี การขัดสีเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมง เพราะว่าขัดทั้งหยาบทั้งละเอียด หลังจากนั้นล้างรถอีกทีนึงแล้วมาเก็บความเรียบร้อยของผิวให้ผิวสวยๆเกลี้ยงๆไม่มัน เอาแบบสวยแต่ไม่มันนะครับ ก็คือจะล้างเคลียร์เอา คราบความมันในน้ำยาขัดออกไป สุดท้ายก็ปกป้องด้วยเคลือบแก้ว ซึ่งคันนี้พี่เมฆก็ตัดสินใจให้เราจัดการเคลือบแก้วดีกว่านะครับ เพราะว่าชั้นในการปกป้องเนี่ยมันจะมีความคงตัวมากกว่าการขัดเคลือบสีธรรมดานะครับ เคลือบแก้วเนี่ยก็จะมีแบบทั้งรับประกัน หนึ่ง ปี รับประกัน สาม ปี อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกนะครับ ก็จัดไปพอทำเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งรถให้น้ำยาเคลือบแก้วเซ็ตตัวนะครับ อันนี้ก็เสร็จเย็นพอดีก็เดี๋ยวปล่อยให้น้ำยาเคลือบแก้วมันเซ็ตตัวกับผิวรถที่เราได้ลงไปนะครับ ก็เก็บภาพมาให้ดูก่อนนะครับ ว่า ริ้วรอยคราบฝังแน่นต่างๆหายไปแทบจะหมดเลย แต่รอยลึกๆก็ไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดว่าพวกคราบแบบสกปรกขี้ไคลอะไรพวกนี้หรือผิวที่มันไม่สวยไม่กระจ่างใสเนี่ยอันนี้เราเคลียร์ให้จนเกลี้ยง อ่ะถ้าใครสนใจที่จะปกป้องผิวสีรถท่านให้มันสวยได้นานๆนะครับ ก็เรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับ ลองทักทายเข้ามาคุยกันมีแบบทางรับประกันระยะสั้น หนึ่ง ปี และระยะยาว สาม ปี ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองจัด หนึ่ง ปีดูก่อนก็ได้ ว่าทำไปแล้วรู้สึก happy ไหม ถ้า happy ค่อยทำสามปีเนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์